วิธีการที่ครูนางสามารถลดน้ำหนักได้ 5 กิโลภายในเวลาแค่ 2 เดือนนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือการปรับสารอาหารนะคะ เพราะว่าเราต้องเน้นในเรื่องการกินนะคะ ว่ากินยังไงร่างกายถึงจะสามารถดึงพลังงานเก่าออกมาใช้ให้ได้นะคะ ก็คือเน้นทานพวกโปรตีนนะคะ แล้วก็ลดอาหารพวกแป้งและน้ำตาลลงนะคะ เพื่อให้ ไม่เป็นไขมันไปสะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ แล้วก็ปรับการทานนะคะ ก็คือการทำ IF นะคะ ยืดระยะเวลาการทานออกไปนะคะ ไม่ทานจุกจิกนะคะ ทานเป็นมื้อๆนะคะ และข้อที่ 3 ก็คือการ ออกกำลังกายนะคะ บางคนอาจจะเริ่มด้วยการออกกำลังกายแค่วันละ 5-15 นาทีก่อนนะคะ เพื่อให้ร่างกายเราปรับก่อนนะคะ ในคนที่ไม่เคยออกกำลังกายนะคะ แล้วเราค่อยๆเพิ่มนะคะ การออกกำลังกายครูนางก็จะเป็นประเภททั้ง weight training แล้วก็บางครั้งก็มี cardio ร่วมด้วยนะคะ และข้อต่อไปข้อที่ 4 ก็คือการ ทาน ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ และข้อที่ 5 ก็คือการ พักผ่อนให้เพียงพอ และสำคัญสุดท้ายเลยก็คือข้อที่ 6 ก็คือต้องไม่เครียดนะคะ เพราะความเครียดจะทำให้ร่างกายของเราสะสมไขมันนะคะ เพราะฉะนั้น บางคนนะคะก็จะ กังวลมากเลย ชั่งน้ำหนักทั้งเช้าทั้งเที่ยงทั้งเย็นนะคะ ตัวนี้ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ เพราะว่าบางทีน้ำหนักที่เราเพิ่มขึ้นมาอาจจะเกิดจากการที่มวลกล้ามเนื้อเราเพิ่มขึ้นได้นะคะ แต่สำคัญก็คือร่างกายหุ่นของเราลีนลงนะคะ ใส่เสื้อผ้าสวยสุขภาพดีและที่สำคัญ หน้าเด็กด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณนางขอแชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครอยากได้สาระดีๆนะคะ มาแบ่งปันให้ ทุกท่านได้ทราบนะคะ ก็ฝากติดตามเพจครูนางสอนลีนนะคะครูนางก็จะมีสาระความรู้ดีๆ มาแนะนำให้เราได้นำไปปฏิบัติแบบง่ายๆกันนะคะ และก็เห็นผลได้จริงค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย